นี่ถ้าผู้ชายเข้ามานี่พร้อมเปย์เลยใช่ไหมคะเนี่ย
เราเลี้ยงก็ได้นะ
อูกระเป๋าตังค์โอ้
Oops Up to Eve Channel รายการโสดโปรดจีบ Single Please Flirt ตอนก๊อบบี้เราเปย์นะ เธอสนไหม คำเตือน ในเนื้อหารายการมีการใช้ภาษาอังกฤษผิดๆถูกๆ ไม่ควรเชื่อถือเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งมีการใช้คำหยาบมากมาย ไม่ควรลอกเลียนแบบ
ควรกินเมนูอื่นบ้างกินแต่หมูชาชูดงมาตลอดชีวิตแล้วมันเป็นแบบหมูแผ่นแทนตอนแรกที่คิด จะเปลี่ยนเมนูแหละ
คือคุณเพื่อนตั้งแต่สมัยวัยก่อนเก่า
แต่
รู้ไหมว่ามันใช้ตังค์สิ้นเปลืองขนาดไหน
แล้วก็ น้ำเปล่า
ไม่สนใจด้วย
สั่งอาหารก่อน ชอบกิมจิของยาโยอิมากเพราะมันอร่อยอ่ะไม่รู้ว่ารู้สึกถูกปากที่สุดอ่ะก็อร่อยอ่ะมันเปรี้ยวๆหอมๆชิมดิชิม
หิวด้วยแบบ Hello every คนนะคะ
ต้องพูดด้วยไหมอ่ะต้อง พูดจริงๆเหรอ Hello every คน
Up to you เลยจ้ะนะเรา
มีหมาดูด้วยไหมอ่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโสดโปรดจีบ เพื่อนที่โสดอยู่ณตอนนี้นำตัวกัน
I'm single not I'm อัลบั้ม
สิ่ง
อะไรก็ไม่รู้
เพื่อน study มาจากที่ไหนคะ
ต้องบอกอ่ะ
เผื่อรุ่นน้องเขาที่แบบอยากจะ admit เข้า
แบบ you like คณะนี้อะไรก็
ใช่อีกอย่างคือเพื่อนเนี่ยได้ second honor ด้วยก็เลยแบบ ต้องขายเพื่อนนิดนึงจะได้มีคนมาจีบเยอะๆ ว่าแบบ
พูดคำหยาบได้หรือเปล่า
ได้ เดี๋ยวกูไปคัดออก
อ๋อ
มึงมีเวลา 30 วิในการตอบ
คณะวิทย์คณะวิทย์คณะวิทย์สถิติ
เกษตรนะคะ
แต่
<laughs> บอกเรียนอะไรบ้าง
เป็นโปรแกรมเรียนโปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติวิเคราะห์ข้อมูล analyze อะไรพวกเนี้ยแล้วก็แบบรวบรวมข้อมูลก็แบบ
เอาแบบที่อ่านข้างบ้าน understand
คือเรา อะเราต้องมี Data เช่นป้าอยากรู้ว่าหมูกับหมาตัวไหนกินข้าวเยอะกว่ากันป้าก็ต้องแบบให้อาหาร dog and pig ใช่ไหมก็แบบจดทุกวันว่า dog กับ pig อะใครกินมากใครกินน้อยจดไปเลยทุกวันแล้วก็เอา Data มาให้เราแล้วเราก็จะแบบใช้ตัวสถิติวิเคราะห์ว่า มีความแตกต่างหรือไม่แตกต่างกันยังไงหรือทำเป็นแบบการนำเสนอข้อมูลเป็นกราฟมาให้ป้าดูว่าป้าดูนะว่า pig กับ dog ของป้าเนี่ยมีอัตราการกินที่แตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิด graduate ไปเนี่ย จะ work อะไรบ้างคะ
ความจริงรุ่นพี่อ่ะก็ชอบแบบพูดแบบ do everything
Can do everything เลย
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงที่เราเรียนไปเนี่ยจะไปใช้อะไรเพราะฉะนั้นก็เลยทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะไปทำงาน Word Excel พิมพ์ข้อความพนักงานเสมียนหรือว่าอยู่จะไป Marketing อยู่ก็เรียนรู้ได้หรือว่าจะไปเขียนโปรแกรมเรียนรู้โปรแกรมเพิ่ม
About งานที่ไปทำได้เอาในสายกับนอกสายสอง part
การนักศึกษาก็แอร์โฮสเตส marketing อย่างฝ่ายทุนที่ทำอยู่อะไรเงี้ยแบบก็พวกที่แบบทำงานออฟฟิศดูข้อมูลเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยแต่ถ้าในตรงสายก็จะเป็น analyze analysis หรือแบบเขียนโปรแกรมใช้โปรแกรมพวก SPSS หรือว่าจะไปแบบทำแบบพัฒนาโปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติอะไรเงี้ย
สมมุติว่า direct สายเลยเนี่ย เงินดีไหมอัดแบบตรงๆเลย
เพื่อนก็20,000 up นะเพื่อนที่เขาเป็นตัว top อะแบบ
แต่มึงก็ second honor มึงก็น่าจะโหดอยู่เหมือนกันใช่ไหม
20,000 up นะ คือเป็นคนที่เก่งตอนเรียนแต่พอมาใช้จริงๆก็คือแบบใช้อะไรไม่ได้ละคนเป็นคนแบบ lazy ด้วยมั้ง <laughs> พอใจปะ you แบบ peaceful ปะ peaceful นี่คือแปลว่าอะไรวะ
เดี๋ยวกูไป search ให้นะแล้วเดี๋ยวกูขึ้นซับให้ในคณะเนี่ยมีระบบการดูแลแบบไหนรับน้องแรงไหม
อันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่รับน้องแบบมีวากแบบวากหนักๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เจ็บตัวนั่งร้องเพลงแล้วก็จะมีพี่มาล้อมแล้วพี่ก็จะพูดแล้วก็แบบขออาสาสมัครออกไปพูดเกี่ยวกับมหาลัยอะไรเงี้ยเสียงดังบ้างแต่ก็ผ่านมาได้ก็โอเคไม่แย่ไม่เจ็บตัว
แต่เจนปัจจุบันก็คือไม่มีแนวนี้แล้ว
เขาต่อต้าน get out ไม่เอาอะไรเงี้ยความจริงก็คิดว่าก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นที่แบบให้พี่กับน้องได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันมากกว่านี้เล่นเกมอะไรเงี้ยที่ไม่ต้องมาแบบมาเป็นพี่เนียนหรือว่ามาเป็นแบบมาวากอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดมีแบบน้องๆบางคน interest เพศ เกี่ยวกับคณะ direct ไปถามได้เลยไหม
กลัวว่า DM มาจะไม่อยากเรียนต่อ
เอาเป็นว่า DM ไปได้จะ DM ไป flirt หรือว่าจะ DM ไป ask เนี่ยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เพื่อนโสดโปรดจีบมากเข้า part โสดโปรดจีบกันนิด นึง
Oh my god
สเปคหนุ่มเป็นอย่างไร
Good man เอาจริงๆเมื่อก่อนอะตอนเด็กอ่านนิยายเยอะไงชอบ bad boy อะไรเงี้ยพอโตขึ้นก็ไม่ใช่แล้วชอบแบบสุภาพบุรุษ gentleman good man เรามองรู้สึกว่าเขาต้องเป็นคนดีแน่ๆเลยไม่ใช่คนดีแบบว่าต้องเข้าวัดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะที่แบบมองแล้วอบอุ่นเขาต้องจะดูแลเราได้ take care เราดีอะไรเงี้ย
ให้เวลาขายตัวเองจะพูดอะไรกับหวานใจในอนาคต
อันนี้ไม่เตรียมนี่ เอาไม่รู้ เล่นเกมเพื่อนได้นะไม่รู้ว่าอยากได้คนที่แบบให้กำลังใจในทุกๆช่วงของเวลาของชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นคนตลกอยากหัวเราะก็ได้อยากเลี้ยงหมาก็เป็นให้ได้เห่าได้
ไม่ใช่ มึง hard sell แล้วใช่ไหม
เธอไม่รู้ถ้าชอบเดี๋ยวมันก็ชอบเองละมั้ง
บอกเทคนิคการเป็นเด็ก second honor มาหน่อย
เป็นไรนะ
second honor
เกียรตินิยมอันดับสองเหรอ ขอโทษนะภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง
กูไม่เห็นนะเผื่อๆกูพูดผิดด้วย
เวลาตอนอยู่แบบ prepare เนาะอย่างน้อยอ่ะอ่านให้จบวิชาเนี้ยมี6บทยังไงก็ต้องอ่าน6บทถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจเลยหรือแบบว่าจะอ่านไปแค่รอบเดียวต้องอ่านให้จบถ้าเราอ่านจบแบบอย่างน้อยเราก็ยังมีคุ้นแต่ถ้าเกิดอ่านไม่จบอ่ะไอ้ข้อที่มันออก part ที่เราไม่อ่านอ่ะยังไงก็ไม่ได้คะแนนทำอย่างนี้กับทุกวิชาถ้าเวลาเหลือหรือวิชาไหนที่เราอยากได้ A อ่ะอ่านหลายๆรอบทำ short note เป็นคนที่ชอบ short note มากก็เลยอ่านแบบอ่านหามรุ่งหามค่ำ one week before exam
แต่ว่าหลังจากที่แบบไป gossip กับเพื่อนๆนางที่ faculty มาเนี่ย เพื่อนที่ faculty นางบอกว่านางเอาแต่ play ROV ตอนช่วง
เออ
ใกล้สอบ
ก็ play game together
work hard play harder
yes
ได้ second honor จริงๆหรือเปล่า
ได้จริง
อันนี้ก็คือเทคนิคของเด็ก second honor นะคะ เข้าช่วง hard sell for friend นะคะ เป็นรีวิวของใคร ถ้าเกิดในสายตาเราเรารู้สึกว่า point หลักๆเนี่ย เพื่อนเราเป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจดีมากนะ จริงๆนะ รู้สึกจริงๆว่าคนนี้เป็นคนที่จิตใจดี ถ้าเข้ามาเนี่ย ห้ามเข้ามาแบบ lie หรือว่า cheat on her เด็ดขาดเลย รู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยู่มาได้จนทุกวันนี้มันมีส่วนหนึ่งที่เราเหมือนกันคือเราเป็น good people เหมือนกัน
โอเคอันเนี้ยเข้าตัวเองแล้ว
แต่อันนี้ sell ตัวเองละ
โอเคอันนี้เข้าตัวเองแล้ว
เป็นคนที่แบบ sing a song very very beautifully เฮ้ย พูดผิดปะวะ
บูลลี่ฟิว
voice
ต้องแบบสักท่อนหรือเปล่า
มาคือเคยเป็น singer ใน
ในวงดนตรีไทยอะค่ะ
ร้องในแบบ big hall เลยนะ ตอนนั้นอะโดยเฉพาะเพลงไทย country อะโหดมาก
ไม่น่าขำอะ
มึงลองร้องต่อกูนะบ่มีอีหยังมาพังทลาย มึงจะได้โชว์ skill ไหม
เอางี้เอางี้เอางี้ถ้าอยากรู้ว่ากูร้องเพลงเพราะแค่ไหนก็ทักมาชวนไปคาราโอเกะไม่เคยปฏิเสธคนที่ทักชวนไปคาราโอเกะใช่
ถ้าเกิดใครสนใจมีคำถามอะไรที่สงสัยมากกว่านี้ หรือว่าอยากจะหาเรื่องไป flirt ก็ DM ไปได้เลย
น่ากลัว
<laughs> เราจะใส่ลิงก์ให้ตรงนี้สามารถมา flirt ได้
เอาปิดหน้าเลยใหญ่
คนนี้ที่ไม่ทำการปิดหน้า เพราะว่าเพื่อนเนี่ยมี point ที่เคลียร์มากๆว่า เอ้ย เป็นคนมองคนที่หน้าตานะ
ๆไม่ใช
เราก็เลยโอเค
่ ไม่อยากคุยกับคนที่แบบเราไม่เห็นหน้าเขา
เพราะฉะนั้น you ก็ต้อง open หน้า you เหมือนกันนะถ้าเกิดสมมติ
อืม
you มองคนที่ look อะไรอย่างงี้
อืมใช่
โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็คงจะได้ knowledge about faculty ไปแล้วเนาะพอรู้พอสมควรแล้วว่าเพื่อนของเราคนนี้เนี่ยเป็นคน waste of money a lot แต่เขาสามารถ pay for you ได้ รวยมากไหมคะ
ก็แบบต้นเดือนนะคะ
นี่ถ้าผู้ชายเข้ามานี่แบบพร้อมเปย์เลยใช่ไหมคะเนี่ย
เราเลี้ยงก็ได้นะ
โอ้กระเป๋าตังค์โอ้ดูท่าทางตุงมาก ต้นเดือน
ก็คือที่มันตุงก็เพราะไปเสร็จ
ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่มาก late night แล้วนะคะ เกือบจะ4 ทุ่มไม่ใช่วะ
โฟค่ะ
เกือบจะฮะ ใช่เหรอมึง เกือบจะ 10 o'clock แล้วนะคะตอนนี้
มันต้อง10นี่วะ
ก็ขอบคุณสถานที่ยาโยอิ so kind และ very nice กับเรามาก ๆ เลย Next time มาเป็นสปอนเซอร์ได้ <laughs> Forget to tell everybody นะคะว่าแม้เพื่อนเนี่ยจะ graduate from เกษตร แต่ว่าเพื่อนอยู่แถวจุฬานะคะ
Yes sir.
ถ้าเกิดใครคิดจะมาจีบแล้วอยู่location แถวนี้เนี่ย มันก็จะดีกว่า long distance love นะ
ฝากถึงหวานใจ ในอนาคต แม้วันนี้ เรายังไม่ได้คบ ยังไม่มาบรรจบพบกัน ถึงแม้ว่ามันจะดูแอบมันแต่ฉันว่าฉันพร้อมแล้วนะ เธอจะรักไหม่คะ รอมันนานแล้วอ่ะ